4 อาหารบำรุงสายตาที่หาได้ง่ายๆ วันนี้แอดมินก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่ชอบจ้องหน้าจอมือถือจนทำให้ตาแห้งตาล้าหรือปวดตา ไปดูกันค่ะว่าอาหารบำรุงสายตาจะมีอะไรกันบ้าง ส้ม และผลไม้ตระกูลซิตรัส เลมอน มะนาว แกรปฟรุต โดยจะอุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ซึ่งจะช่วยบำรุงสายตาได้ดี เพราะช่วยให้เส้นเลือดในดวงตาของเราสุขภาพดีขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์นม ไม่ว่าจะเป็นนมหรือโยเกิร์ต เพราะผลิตภัณฑ์นมบำรุงไปด้วยวิตามิน A ที่ช่วยปกป้องกระจกตาและแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยดึงวิตามินจากตับส่งไปยังดวงตาได้ และช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืนด้วย แครอท มีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งช่วยทั้งปกป้องและบำรุงดวงตาไปพร้อมๆกัน แล้วยังป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อที่ดวงตาและโรคที่เกิดกับดวงตาได้อีกด้วย และเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากๆ ไข่ไก่ ในไข่แดงนั้นมีวิตามิน A ที่ช่วยในการปกป้องดูแลกระจกตา ลูทีนและซีแซนทีนช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อมและการเกิดต้อ และธาตุสังกะสีที่ช่วยเรื่องการมองเห็นในตอนกลางคืน
กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ